กลับมาช่วงที่สองของจับข่าวคุยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พาไปดูเรื่องนี้กันก่อนนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถไปค่ะแล้วปรากฏว่า ตามที่แฟนสาวกล่าวอ้างมานี่นะคะคือจังหวะนั้นอาการป่วยของเขากำเริบพอดีก็เลยไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ก็ขับรถชนนู่นชนนี่ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมีพี่ไรเดอร์เนี่ยแหละค่ะเขาก็พยายามเข้าไปเคาะเข้าไปบอกว่าให้หยุด
ค่ะ อืม ก็ ขี่รถตามเลยอะค่ะ
อืม
พยายามที่จะหยุดรถคันนี้ให้ได้ เพราะว่าชนคันอื่นเข้าไปทั่วเลยนะคะ แต่ก็ยังหยุดไม่ได้ขับต่อไปสักระยะหนึ่ง จนกระทั่งคนขับเองเนี่ยที่ไม่ไหวก็ต้องจอดข้างทางอะค่ะอืม
ใช่ค่ะคือสุดท้ายเนี่ยนะคะคนขับเขาเสียชีวิตคุณผู้ชมค่ะวันนี้หลายคนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เขาป่วยจริง
ค่ะ
กับเมาแล้วขับ
อืม
ลักษณะการการยายภาพทางกายภาพเนี่ยมันมันมันแยกกันไม่ได้เลยเหรอว่าเขาเมาแล้วขับจริงหรือเปล่าคือกลิ่นตัวเขามีแอลกอฮอล์ไหมอะไรไหมคือมันเป็นการที่หลายคนเห็นข่าวนี้แล้วก็ตั้งคำถามเกิดขึ้นแต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมเดี๋ยวพาย้อนไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะคลิปต้นเรื่องเลยนะคะเป็นรถสีดำนะคะคันนี้เนี่ยแหละค่ะขับมาแล้วก็ชนนู่นชนนี่มาเรื่อยๆนะคะส่วนพี่ไรเดอร์เนี่ยก็พยายามที่จะตามไปแล้วก็เคาะเรียกนะคะบอกเฮ้ยพี่จอดก่อนจอดก่อนพี่พี่ชนคนมาเยอะเลยนะคะแต่ปรากฏว่าคนขับเนี่ยนะคะไม่จอดก็ขับไปเรื่อยๆค่ะสุดท้ายไปจอดอยู่ข้างทางแล้วเราก็ไปเจอว่าคนขับก็คือพี่กฤษเนี่ยนะคะอายุสี่สิบปีพอลงจากรถมาปุ๊บปรากฏว่าพี่กฤษเนี่ยนะคะอาเจียนออกมาคุณผู้ชมแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวไปโรงพักเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเกิดขึ้นวันที่สิบสาม
ค่ะ อืม ค่ะ
กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะที่แถวแถวสาทรค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าหลังเกิดเหตุแฟนสาวของพี่กฤษเนี่ยนะคะเขาก็โทรศัพท์ไปบอกตำรวจแล้วก็ชี้แจงนะคะบอกว่าแฟนของเธอเนี่ยนะคะป่วยกำลังจะไปโรงพยาบาลแต่เหมือนว่าตำรวจจะไม่เชื่อว่าแฟนป่วยบอกว่าเอ้ยอาการแฟนน้องเหมือนคนเมามากกว่านะเดี๋ยวขอเป่าแอลกอฮอล์ก่อนนะคะแฟนสาวก็ยินดีให้ตรวจค่ะแต่ปรากฏว่าวันนั้นตำรวจก็ไม่ได้ตรวจอ้างว่าแฟนไม่ยอมลงจากรถหมายถึงพี่กฤษเนี่ยไม่ยอมลงจากรถกว่าจะได้ไปโรงพยาบาลเนี่ยนะคะกินเวลาไปสามชั่วโมงสุดท้ายไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่าพี่กฤษมาช้าไปรักษาไม่ทันนะคะแฟนเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตค่ะอ่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังแฟนของพี่กฤษเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
เมาเหรอคะเขาไม่ได้ดื่มนะ
เมาแต่ ทำไมอ้วกแตกกันหมดเลยทั้งรถอ่ะ
เขาเขาไม่สบายค่ะพี่เขาเขาบอกเหมือนเขาเขาปวดหัวมากแล้วเขาจะอาเจียนหนูหนู
อืม เอาอย่างนี้ ถ้าบอกว่าเมา ถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่สบาย ขออนุญาตเป่าแล้วก่อนแล้วกันนะเนาะ
ได้ค่ะพี่
นะคะ
เขาไม่สบายจริงๆค่ะตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่ที่ที่สอนอยานาวาใช่ไหมคะ
น้องน้องเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะแฟนน้องโทรมาเดี๋ยวลงมาลงพักลงมาข้างนอกข้างล่างก่อนนะ
นี่ค่ะก็พยายามที่จะบอกนะคะบอกว่าแฟนไม่สบายเธอบอกว่าตอนที่โทรศัพท์ไปหาตำรวจประมาณหนึ่งทุ่มจากนั้นประมาณสามทุ่มค่ะก็วิดีโอคอลหาพี่ชายของแฟนที่อยู่ที่สอนอก็พบว่าแฟนหมดสติไปแล้วค่ะกู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าถึงโรงพยาบาลเนี่ยเกือบเกือบสี่ทุ่มได้แพทย์ก็ให้ที่ใกล้ให้การรักษาก็บอกว่ามาช้าไปแล้วหลังจากนั้นก็พยายามที่จะรักษาตามอาการอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลาทั้งหมดคือสามวันและหลังจากสามวันแล้วแฟนก็เสียชีวิตนะคะซึ่งในใบรับรองแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตด้วยว่าเส้นเลือดในสมองแตกค่ะโดยเธอก็ได้ตรวจสอบ จี พี เอส เนี่ยย้อนหลังกลับไปก็ไปพบว่าแฟนอยู่ที่สน.ยานนาวาเกือบสองชั่วโมงเลยซึ่งห้วงเวลานี้พบว่าตำรวจก็ยังไม่ได้มีการทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์แต่อย่างใดเลยนะคะในขณะที่ผลการตรวจเลือดออกมาก็ยืนยันเลยค่ะว่าไม่พบแอลกอฮอล์ในเลือดก็คือป่วยจริงๆแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ญาติของผู้ที่เสียชีวิตเขายังไม่ได้รับคำชี้แจงหรือว่าขอโทษใดๆเลยจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมจากทางด้านเพจสายไหมต้องรอดนะคะเรื่องนี้ทางด้านทนายเดชาเองก็นะคะได้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วย
ไปเปิดดูนะ
แล้วก็ออกมายืนยันค่ะ
เรียนกฎหมายกับพี่เดต้องฉลาด
ว่าถึงแม้ตัวผู้ต้องหาเนี่ย
อย่างโง่
ถ้าหากว่ามีอาการป่วยแล้วก็ร้องขอรับการรักษาแล้วผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้ารับการรักษาอย่างทันทีเลยค่ะ
เวลาคุณโดนจับ คุณเป็นผู้ต้องหามาตราเจ็ดทับหนึ่งเนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็ว กฎหมายเขียนไว้โดยเร็ว นะไม่ใช่นั่งรอที่โรงพักสามชั่วโมงแล้วตายหาคาโรงพัก นะครับนะมาตราเจ็ดทับหนึ่งนะ คุณโดนจับคุณเป็นผู้ต้องหาอย่างกรณีที่เส้นเลือดในสมองแตกตายเนี่ย ถ้าคุณ เจ็บป่วยเนี่ย คุณต้องได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเร็ว เร็ว immediately emergency มีอยู่สองคำภาษาอังกฤษ immediately emergency เร็วไม่ใช่นั่งอยู่สามชั่วโมงแล้วตายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องไปตอบคำถาม
อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นมุมมองของทนายเดชานะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังย้ำด้วยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วตามหลักการทำงานของตำรวจเนี่ยนะคะจะสันนิษฐานโทษไปในทางร้ายด้วยการตัดสินรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวไม่ได้หากยังไม่หากยังไม่มีการตรวจหาพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะกรณีนี้ญาติสามารถฟ้องร้องเอาผิดหรือว่าตรวจสอบการทำงานของตำรวจได้เช่นเดียวกันค่ะนี่คือมุมมองทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ และนอกจากนี้วันนี้นะคะเราก็จะมีมุมมองด้านการแพทย์ด้วยค่ะวันนี้ต่อสายไปเพื่อที่จะพูดคุยกับคุณหมอนะคะแพทย์หญิงรับวาดมั่นจิตอายุรแพทย์โรคสมองและระบบประสาทศูนย์สมองและระบบประสาทโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะต้องสอบถามเลยนะคะว่าลักษณะทางกายภาพของผู้ที่ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองกับลักษณะของคนที่มีอาการเมาแล้วขับเนี่ยสามารถมองเห็นแล้วก็แยกแยะออกได้อย่างแตกต่างสิ้นเชิงเลยไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราดูแค่ลักษณะทางกายภาพภายนอกเพียงอย่างเดียวเนี่ย ในบางตำแหน่งรอยโรคของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่เป็นสมองทางด้านหลังเนี่ย บางครั้งอาจจะแยกได้ยากนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ บริเวณสมองด้านหลังของคนเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ควบคุมในเรื่องของ เอ่อ ความสามารถในการทรงตัว งั้นในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนไข้อาจจะมาด้วยอาการลักษณะของการเดินเซ ดูแลดูโคลงเคลง ดูคลับคล้ายคลับคลาคล้ายคนเมานะคะ หรือว่าอาจจะมีลักษณะการพูดที่เป็นอ้อแอ้อะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามอะค่ะ หมอ หมอมองว่าการมองที่ลักษณะภายนอกเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะต้องมองหลาย ๆ เรื่องประกอบ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของระดับการรู้สึกตัวของผู้ป่วยนะคะ โดยถ้าเป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็จะมีลักษณะของอาการที่ดูแย่ลง ผู้ป่วยก็จะดูซึมลงมากขึ้น เวลาที่เราเรียกคุยหรืออะไรเงี้ย
อืม
คนไข้ก็จะดูแลดูง่วงหลับมากผิดปกติ แล้วก็ดูไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะคะ อาการอื่น ๆ ที่อาจจะช่วยบ่งชี้ก็จะเป็นลักษณะของอาการปวดศีรษะที่ดูมีความรุนแรงมาก หรือว่าความผิดปกติทางระบบประสาทอื่นที่เราสามารถมองเห็น อย่างเช่นคนไข้มีลักษณะมุมปากเบี้ยวนะคะ เอ่อ หน้า เอ่อ มุมปากตก หน้าเบี้ยว มีอาการพูดไม่ชัด หรือว่ามีอาการอ่อนแรงของแขนขา ตรงส่วนนี้เนี่ยก็ต้องเอานำมาประกอบกันเพื่อช่วยในการแยกลักษณะของผู้ป่วยออกจากผู้ป่วยที่ อ่า อาจจะมีภาวะได้รับ toxicity จากเรื่องของแอลกอฮอล์นะคะ
อืมเพราะฉะนั้นคนที่ได้อาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านทางด้านการแพทย์มากนักเนี่ยอาจจะถึงขนาดแยกไม่ออกเลยไหมคะคุณหมอเพราะว่าลักษณะอาการเนี่ยมัน
อืม
อืม
คล้ายๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
อย่าง อย่างไรก็ตามนะคะ หมอ หมอมองว่าอย่างนี้นะคะ สำหรับเรื่องของอาการ เรื่องอาการเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ หรือว่า อ่า อาการ เอ่อ เดินเซโคลงเคลงเนี่ย ในพวกนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ย กรณีที่ไม่สามารถแยกได้อย่างแน่ชัดเนี่ย ก็จะแนะนำว่าควรจะมาทำการตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์เพื่อแยกสองภาวะดังกล่าวนะคะ เนื่องจากว่าเรื่องโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็เป็นภาวะที่อันตราย แล้วก็จำเป็นต้องได้รับการรักษาแล้วก็วินิจฉัย เอ่อ ทุกอย่างเนี่ยอย่างทันท่วงทีเพื่อลดความพิการแล้วก็ความทุพพลภาพที่อาจเกิดขึ้น
อืมค่ะ
อืมค่ะ
คุณหมอคืออย่างน้อยเบื้องต้นถ้าเกิดว่าสันนิษฐานว่าเมาแล้วขับเนี่ยเราอาจจะต้องได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวของคนขับด้วยร่วมด้วยนะตอนนั้นทีนี้เมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงว่าควรที่จะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอย่างกรณีนี้คุณหมอคะคือทางด้านของตำรวจเนี่ยมีการควบคุมตัวเอาไว้เพื่อสอบสวนเนี่ยนะคะกินระยะเวลาไปประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะที่ป่วยเป็นโรคพอดีถือว่าช้าไปไหมคะที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ค่ะ อืม
อืมค่ะ คือสำหรับเอ่อผู้ป่วยในในรายนี้อันนี้หมอก็อาจจะบอกบอกความเห็นตามตามลักษณะตามตัวอะไรอย่างเงี้ยบอกไปไม่ได้ชัดนะคะ คงขออนุญาตให้ความเห็นในลักษณะของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดเอ่อสมองเอ่อโดยโดยโดยทั่วๆไปก่อนละกันนะคะ ก็เนื่องจากว่าผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเราถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตีบหรือการแตกนะคะงั้นเราเรามองว่าถ้าเป็นในกรณีใดๆก็ตามเนี่ยที่มีความมีลักษณะที่น่าสงสัยว่าอาจจะเป็นอาการของโรคหลอดเลือดดังกล่าวเนี่ยเราแนะนำว่าคนไข้เนี่ยควรได้รับการประเมินแล้วก็รักษาโดยทีมแพทย์พยาบาลอย่างเร็วที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่แจ้งให้ทราบไปว่าการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยมันมีผลในการลดเรื่องของความทุพพลภาพ ความพิการแล้วก็รวมรวมถึงลดโอกาสการเสียชีวิตของผู้ป่วยด้วยนะคะ ซึ่งก็คือถ้าเมื่อไหร่สงสัยเนี่ยไม่ไม่แนะนำให้เฝ้ารอนะคะ แต่ว่าควรจะรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
อืม
อืม
อาการอะไรบ้างคะคุณหมอที่จะบ่งบอกได้ว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดในสมองอะค่ะ หรือว่ามีอันตรายร้ายแรงถึงขนาดเป็นเส้นเลือดในสมองแตกได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะด้วยความที่เรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ อาการ presentation ที่ทำให้คนไข้เนี่ยเอ่อมาโรงพยาบาลเนี่ยก็มีความหลากหลายมาก ปกติเนี่ยเราจะแนะนำประชาสัมพันธ์เอ่อประชาชนโดยทั่วไปเป็น
อืม ค่ะ
ห้า อาการหลักๆนะคะเอ่อเราจะใช้ตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำย่อว่า บี fast นะคะ
อืมค่ะ
ตัว B เนี่ยตัวแรกนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกตัว B เนี่ยย่อมาจากคำว่า balance นะคะความหมายเนี่ยหมายถึงว่าคนไข้อาจจะมีลักษณะของอาการโคลงเคงทรงเดินทรงตัวไม่ได้เดินเซเวียนศีรษะหรือมีอาการบ้านหมุนฉับพลันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองตัว E นะคะ ย่อมาจากคำว่า eye นะคะ ความหมายของ eye เนี่ยหมายหมายถึงคนไข้อาจจะมีลักษณะของอาการตามัว ภาพดับมืดอ่ามองมองภาพไม่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาข้างเดียวสองข้าง หรือมีอาการมองเห็นภาพซ้อนฉับพลัน ข้อที่สามเนี่ยก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ชื่อว่าตัว
อืม
F นะคะ ย่อมาจาก face
อืม
หมายถึงคนไข้อาจจะมีอาการหน้าเบี้ยว
ค่ะ
หรือว่าเห็นมุมปากตกดูหน้าแลดูสองข้างไม่สมมาตรกันดี
อืม ค่ะ
ตัวอักษรตัวที่สี่คือตัว A นะคะ ก็คือคำว่า
ค่ะ
arm ที่หมายถึงแขนตรงนี้เราหมายรวมทั้งแขนและขา
อืม
ก็คือจะเห็นว่าคนไข้อาจจะมีลักษณะการอ่อนแรงของแขนหรือขา ยกต้านแรงโน้มถ่วงไม่ได้ หรือว่าไม่มีแรงเมื่อเอ่อเมื่อเทียบกับอีกข้างหนึ่งก็คือแลดูแรงดูลดลงผิดปกตินะคะ ตัวอักษรที่ห้าคือตัว
ค่ะ
S มาจากคำว่า speech นะคะ หมายถึงว่าคนไข้อาจจะมีลักษณะการพูดที่ไม่ชัด พูดจาสับสนนะคะ หรือสื่อสารไม่รู้เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการพูดคำออกมาเป็นตะกุกตะกัก หรือว่าคิดคำพูดไม่ออก หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการรับรู้ภาษาก็คือฟังเนี่ย แต่ว่าตอบแล้วไม่ตรงคำถาม หรือว่าฟังแล้วไม่เข้าใจว่าถามว่าอะไร ส่วนตัวอักษรสุดท้ายของ
อืมค่ะ
B fast คือตัว T หมายถึง time นะคะ คือเราเน้นย้ำว่าถ้าเมื่อไรสงสัยมีอาการใดๆก็ตามหนึ่งในห้าข้อดังกล่าวข้างต้นนะคะ หรือสงสัยโรคหลอดเลือดสมอง เราอยากให้คนไข้รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอ
ค่ะ
กระจ่างมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคนี้ค่ะในช่วงเวลานี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าเนี่ยนะคะคุณหมอก็ให้ความกระจ่างบอกว่าจริงๆลักษณะถ้าเกิดมองทางกายภาพของผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดในสมองเนี่ยกับอาการของคนที่เมาแล้วขับเนี่ยลักษณะมันคล้ายๆกันเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่า
นะคะถ้ามองแต่ในแง่กายภาพอย่างเดียวนะ
เออใช่ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วตำรวจเนี่ยนะคะ
อืม
ก็มีหน้าที่ตรวจสอบคนเมาแล้วขับมาบ่อย
ค่ะ เออ
อ่ะบางทีจังหวะแบบ
อาจจะได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า
เนี้ย อ่า อาจจะแบบอย่างนี้ร่วมด้วยดีไหมนะคะ
หรือว่าในขณะที่แฟนสาวเองก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าโอ้ถ้าเกิดมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่เร็วกว่านี้ก็อาจจะรู้ได้เร็วมากกว่านี้แล้วก็เออจะได้แบบไปเชื่อในทางฝั่งแฟนสาวที่บอกก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนหนุ่มมีอาการแล้วก็เป็นผู้ป่วยจริงๆนะคะอืม
ใช่ค่ะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ รอทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาชี้แจงนะคะ คุณผู้ชมคะ